วันนี้ค่ะเน่จะมาพาทำเมนูไอศครีมมะพร้าวน้ำหอมค่ะ เป็นไอศครีมเนื้อเนียนเลยค่ะ เห็นไหมคะหุยหอมมะพร้าวมากเลยอะกำลังดีมากๆเลยอะค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่จะมาแชร์เมนูอร่อยๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะทำขายกันได้เลยค่ะ หรือทำติดร้านเอาไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะเน่จะมาพาทำเมนูไอศครีมมะพร้าวน้ำหอมค่ะ เราก็จะใช้วัตถุดิบเชื่อไหมคะว่าแค่ 3 อย่างเท่านั้นเอง วัตถุดิบที่เน่จะใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไซรัปมะพร้าวน้ำหอมค่ะของ senorita นะคะ และเน่จะมีวิปปิ้งครีมค่ะ วันนี้เน่ใช้วิปปิ้งครีมของ M Milk นะคะ แล้วเน่ก็จะมีนมผสมค่ะ ก็คือนมข้นหวาน 2 กระป๋องบวกด้วยนมข้นจืด 1 กระป๋องนะคะ มาใส่รวมกันเรียบร้อยแล้วก็ใครใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้ววันนี้เน่จะมาทำไอศครีมมะพร้าวน้ำหอมเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยจะทำออกมาแล้วต้นทุนกี่บาทค่ะต่อถ้วยนะคะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะเน่ก็คือจะเริ่มต้นด้วยการชั่งตัววิปปิ้งครีมก่อนเลยค่ะวิปปิ้งครีมของ M Milk นะคะ สูตรของเรานะคะก็คือวิปปิ้งครีม M Milk นะคะที่ 500 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่ไซรัปมะพร้าวน้ำหอม senorita ค่ะที่ 5 ออนซ์ค่ะ แล้วก็ใส่นมผสมนะคะที่ 2 ออนซ์ครึ่งค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันนะคะ เน่ขออนุญาตชั่งวิปปิ้งครีมก่อนนะคะ วิปปิ้งครีมนะคะ เราควรจะเป็นวิปปิ้งครีมแบบแช่เย็นจัดๆเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ตีง่ายๆเลยค่ะ โอเค 500 กรัมนะคะ เสร็จแล้วค่ะเน่ก็จะมาเทใส่กระมังนะคะ กระมังนี่แหละเทใส่เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตีวิปครีมกันค่ะ ใช้เป็นเครื่องผสมอาหารนะคะ นี่ก็กดเลยค่ะ โอเคค่ะ เราจะตีเขาจนตั้งยอดประมาณนี้นะคะ เราจะไม่เอาถึงขั้นแบบให้แบบว่าฟูฟ่องเป็นวิปครีมนะคะ เอาแค่แบบว่ามีความเนื้อเนียนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมากดไซรัปมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ใส่ลงไป 5 ออนซ์ 5 ออนซ์ก็คือจริงๆเทเอาก็ง่ายกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเรากดปั๊มเนี่ยค่ะ 20 ปั๊มนะคะ 1 2 9 10 เบรกแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเราก็ปั่นนิดนึงนะคะ แล้วก็อีก 10 นะคะ 1 2 9 10 เรียบร้อยค่ะ 5 ออนซ์หรือว่า 20 ปั๊มค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยนมผสมนะคะ นมผสมเนี่ยใส่มาที่ 2 ออนซ์ครึ่งเท่านั้นค่ะ เห็นไหมนมผสมใช้น้อยมากๆนะคะ2 ออนซ์ครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ผสมไว้ค่ะ ก็จะเป็นนมข้นหวานที่ 50 ml นะคะ แล้วก็นมข้นจืดที่ นะคะเมื่อกี้1ออนครึ่งนะคะอันนี้อีก1ออนค่ะ นมข้นหวาน 50 ml นมข้นจืด 25 ml นะคะแล้วเราก็ตีให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ คือจะบอกว่า กลิ่นมะพร้าวหอมมาก พอคนเข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็มีถ้วยไอศครีมนะคะอันนี้เป็นถ้วยขนาด8ออนนะคะก็ซื้อที่แมคโครค่ะถ้วยนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ2บาทรวมฝาแล้วนะคะ นี่ก็เอามาลองชั่งกันดูค่ะเดี๋ยวเราจะมาทดลองชั่งดูว่าเราเนี่ยใส่ไอศครีมได้ ประมาณ กี่กรัมต่อถ้วย โอเคเราจะใส่อยู่ถ้วยละประมาณ120กรัมนะคะดูว่าเราจะได้กันกี่ถ้วยค่ะ เดี๋ยวนี้มาเทใส่ถ้วยตวงนะคะจะได้เทง่ายๆ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเนี่ยก็เทใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วค่ะก็ได้มาทั้งหมด6ถ้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็ปิดฝาแล้วเราก็ไปแช่เย็นกันเลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไอศครีมของเราค่ะเนี่ยก็ปิดฝาเรียบร้อยละได้ทั้งหมด6ถ้วยนะคะเดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟรีซหรือว่าช่องแข็งกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูค่ะว่าไอศครีมที่เราได้เนี่ยรสชาติเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเน่ก็ไปแช่แข็งไอศครีมมะพร้าวของเรามาเรียบร้อยแล้วค่ะจริงๆบอกว่าวันนี้เพิ่งแช่ไปประมาณ4ชั่วโมงเองนะคะก็เราก็ได้มาเป็นเนื้อไอศครีมแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวนี้จะลองตักให้ดูนะคะ ชาบ นี่เห็นไหมเป็นไอศครีมเนื้อเนียนเลยค่ะเห็นไหมคะจริงๆอันนี้ต้องแช่อีกสัก2ชั่วโมงนะเนี่ยว่าจะแข็งกว่านี้น่าจะดีกว่านี้ค่ะแต่นี้คือแบบเห็นมันแข็งรอไม่ไหวแล้วอยากชิมอ่ะมาชิมกันค่ะ หุยหอมมะพร้าวมากเลยอ่ะ คือไอศครีมมะพร้าวหุยหอมอ่ะคือมันมีความแบบเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะแล้วคือความหวานนี้แบบกำลังดีมากๆเลยอะค่ะ แต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรได้นะคะแบบเนื้อเนี่ยลองดูสิเนื้อไอติมแบบว่าแบบเนียนมากๆเลยอะค่ะแล้วหอมมะพร้าวมากเลยนะคะเนี่ย โหสุดยอด โอเค อร่อยมาก อันนี้นะคะ เราเรียกว่าถ้าเราแช่ไปอีกสักชั่วโมงหนึ่งอะค่ะ น่าจะได้เนื้อที่แบบว่าคือแข็งมากกว่านี้ค่ะ แต่นี้ก็คือแบบอร่อยแล้วว่าแบบตักทานง่ายๆนะคะ ก็เน่มาแชร์ให้ค่ะสำหรับไอศครีมมะพร้าวเห็นไหมคะทำง่ายๆแบบนี้เองค่ะ แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างเองนะคะ แค่ 3 อย่างเองเนาะก็มีวิปปิ้งครีม แล้วก็มีไซรัปมะพร้าวน้ำหอม senorita แล้วก็มีนมผสมเท่านั้นเองนะคะ เราก็ทำมาได้เป็นไอศครีมมะพร้าวแบบนี้ง่าย ๆเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านทำทานที่บ้านก็ได้ค่ะ ง่าย ๆเลย แล้วก็หรือเราอยากจะทำขายก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ทำวางขายในร้านเราก็ได้นะ ถ้าร้านเรามีตู้แช่แข็งตู้ไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นรายได้เพิ่มได้เลยค่ะ หรือว่าเนี่ยค่ะเราก็ทำขายในร้านเราแล้วก็ส่งได้นะคะ เวลาที่เราอยากทำ Delivery ก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะไอศครีมเนี่ยค่ะเนี่ยลองคิดต้นทุนแล้วนะคะ ต่อ 1 ถ้วยเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 20 บาทค่ะ จริงๆต้องบอกว่าเพราะว่าเราใช้เป็นวิปปิ้งครีมที่เป็น dairy cream นะคะ คือ 100%เพราะฉะนั้นราคาก็เลยจะสูงนิดนึง แต่เนี่ยว่ารสชาติมันคือคุ้มมากๆอะค่ะ เราขายแบบคือขายราคาได้เลยอะเพราะว่าอันนี้ก็เรียกว่าเราใช้วัตถุดิบที่ดีทุกอย่างเลยนะคะ ถ้ายังไงเน่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงแล้วอะค่ะ ไปลองทำดู ถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เน่ก็จะพยายามหาเมนูอร่อยๆค่ะ สูตรดีๆนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอามาทำขายที่ร้านกันได้เพิ่มรายได้กันได้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีสูตรดีๆนะคะ ก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเน่จะมาทำเป็นคลิปมาแชร์ให้ค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel นะคะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้ค่ะไอศครีมมะพร้าวน้ำหอม คือต้องบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้recommend เลยอยากให้ทำมากๆเลยนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ